ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับหนุน Channel อีกครั้งนะครับ ก็ในเหรียญสองบาทนะครับที่นำมารีวิวรอบนี้ครับเหรียญสองบาทหกเหลี่ยมนะครับ ก็ไปหยอดตู้น้ำมานะครับ ร่วงลงมาแล้วก็ทีนี้ ก็ไม่รู้ว่าผิดปกติจาก ตรงไหนบ้างนะครับ ก็เห็นว่าเป็นเหมือนกับดอกไม้นะครับรอยหยักขอบด้านข้างก็เลย นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับว่าเหรียญสองบาทของปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ ห้าสิบเก้าเนี่ย เป็นเหรียญที่ผิดปกตินะครับหรือว่า ไปโดนในเรื่องของอะไรมานะครับหรือว่า เครื่องซักผ้าจะไปปั่นขอบด้านข้างไปกระแทกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ แต่ผมก็ไปกดน้ำดื่มมานะครับก็ได้ตังทอนมา ก็ลองเอามารีวิวกับพี่น้องๆได้ชมกันว่า เหรียญสองบาทหกเหลี่ยมนะครับจะเป็นในรูปแบบไหนในลักษณะไหนนะครับแล้วก็ ข้อมูลของเหรียญนี้นะครับ ความเป็นมาอย่างไรนะครับ ครับเหรียญสองบาทนะครับ กษัตริย์หมุนเวียนนะครับอาลูมิเนียมบอนนะครับบรม บรรพตนะครับวัดสะเกษนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญกษัตริย์นะครับโลหะสีทองเหลืองนะครับ ราคาสองบาทนะครับตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับวงขอบนอกนะครับ เป็นเฟืองจักรนะครับแต่รอบนี้วงขอบนอกทั้งเฟืองจักรและก็ ทั้งเหลี่ยมนะครับด้านข้างในลักษณะนี้นะครับ ครับทีนี้ เรามาดูในลักษณะของเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด มิลนะครับขนาดความหนาของเหรียญก็ หนึ่งจุด แปด มิลนะครับทีนี้เรามาดูลวดลายด้านหน้ากันนะครับ ลวดลายด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรามหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ฉลองพระองค์นะครับเครื่องแบบเต็มยศจอมทัพนะครับฉลองพระองค์กลุยนะครับมหาจักรีบรมราชวงศ์ทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยราชนะครับอิสริยาภรณ์นะครับ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งนะครับบรมจักรีบรมราชวงศ์นะครับและมีสายสร้อยนะครับจุลจอมเกล้านะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านซ้ายมีข้อความบอกว่า รัชกาลที่เก้านะครับ โดยจะมีจุดไข่ปลาล้อมรอบนะครับประดับ ขอบ เหรียญนะครับ ครับทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวกลับด้านหลังด้านหลังนะครับ มีรูปบรมบรรพตนะครับวัดสะเกษนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความบอกว่าปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ ห้าสิบเก้านะครับ เบื้องล่างนะครับ ตรงบริเวณนะครับใต้ฐานวัดนะครับ จะมีคำว่าเลขสองไทยนะครับ กับเลขสองอาราบิกนะครับ โดยมีคำว่าบาทนะครับ คั่นระหว่างตรงกลางบอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ และ ตรงบริเวณขอบเหรียญนะครับ มุม ชิดสันขอบนะครับ ก็จะมีจุดไข่ปลาล้อมรอบประดับขอบเหรียญนะครับ ครับทีนี้เรามาดูวันที่ ประกาศใช้นะครับ ก็เป็นวันที่ห้านะครับ กุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่อลูมิเนียมบอนซ์นะครับ สีทองเหลืองนะครับ ที่ประกาศใช้กันในครั้งแรกนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าจำนวนการผลิตจะมีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจำนวนการผลิต ของเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยครับก็ จำนวนการผลิตก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองล้านนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นนะครับ เหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญสองบาทนะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ น้ำหนักของเหรียญนะครับ น้ำหนักของเหรียญก็จะอยู่ที่นะครับ สี่จุดสาม กรัมนะครับ ครับทีนี้นะครับก็มาดูในเรื่องของราคาของเหรียญกันนะครับ ว่าเหรียญสองบาทนี้จะราคาเท่าไหร่นะครับ เหรียญสองบาทนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ปกติแบบทั่วไปกลมอย่างนี้ก็จะราคาอยู่ที่สิบบาทนะครับ แต่ถ้า ออกในลักษณะผิดปกติอย่างนี้นะครับ ที่ คน เล่นเหรียญในเรื่องของผิดปกติก็จะมีราคาแตกต่างกันไปนะครับ ก็อาจจะมีราคาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่ก็ต้องเพิ่มเติมในลักษณะของ ผิดปกติมาจากโรงงานกษาปณ์ไทยนะครับ ถ้าผิดปกติจาก การนำไปใช้งานนะครับ แล้วก็มีการไปกระแทกจุดอื่นๆอย่างนี้ อันนี้ถือว่าไม่ใช่เป็นการ ผ่านในเรื่องของ การผลิตมาจากโรงงานกษาปณ์ไทยนะครับ ก็ ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ แล้วก็ข้อมูลดีๆนะครับ ครับก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาเหรียญหรือว่านำข้อมูลของเหรียญสองบาทนี้มารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ